กำลังจะไปซาวน่ากันกับเพื่อนๆ เขาเปิดห้าโมง Du kan gå in.
Familjebad alla åldrar.
ฟรีนะคะอยู่นี่ รีบถ่ายก่อนค่ะมีคนแขกมาด้วย นี่คือห้องน้ำนะคะเพื่อนๆ นี่นี่คือทางเข้า โอ้ยังร้อนอยู่เลยค่ะ นี่ อยู่นานไม่ได้เพื่อนๆ โอ้เดี๋ยวโทรศัพท์พัง ร้อนร้อน เดี๋ยวป้าไปอาบน้ำก่อนนะ เดี๋ยวเก้าสิบองศานะเพื่อนๆ รีบออกไปก่อน มีป้าอยู่คนเดียวนะถึงได้ถ่ายสะดวกเพื่อนๆป้าอยู่คนเดียว ร้อนมากเลยปิดโทรศัพท์ก่อนนะเพื่อนๆ หน้าแดงเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวอาบน้ำก่อนแล้วไปใหม่ ที่สระว่ายน้ำค่ะแต่ถ่ายรูปไม่ได้นะ ถ่ายไม่ให้ติด มันจะมีถึงตรงนู้น